ใครเนี่ยอันนี้ใคร อันนี้ใคร ฮะ อันนี้ใคร ถ้าถามเนี่ยอันนี้ใคร เนี่ยใคร ใคร เนี่ยชื่ออะไรตอบได้ไหมเนี่ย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  เนี่ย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  เนี่ยตอบได้ไหม ตอบได้ไหม ทำ ทำหน้าให้มันหล่อๆทำไงลูกฮะ ทำหน้าให้มันหล่อๆทำยังไงฮะ ฮะหันดูกล้องหน่อยสิ อืม อืม จะไปซุกไหนอีก จะไปซุกไหน ไหนอ่ะอ่ะให้ดูดิ แมวทำหน้าหล่อๆ โดนแกล้ง โดนแกล้งโดนแกล้งก็ชอบไหมชอบ ไม่ชอบมันไม่ขึ้นมาหรอกใช่ไหม โดนแกล้งก็ชอบมันชอบ อะไร แมวเหมียว แต่อันนี้นะโอ้ยมันกินไม่ได้ผ้าน่ะ เรียอยู่ได้ อ่ะเดี๋ยวอ๋อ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  ชนชน ดูโอ้ยแมว มันแมวใคร เจ้าของเขามารับแล้ว บอกครึ่งชั่วโมงมารับครับ อืมเดี๋ยว ดูหน้าแมวมันจะได้กลับบ้าน ดูหน้าแมวมันจะได้กลับบ้าน โอ้ย ดูหน้าแมวมันจะได้กลับบ้านเนี่ยหน้ามันเป็นแบบนี้แหละ อาบน้ำแต่งตัวเรียบร้อย แล้วกลับบ้านอย่างเดียว ไม่ได้ทำตัวซ่าอยู่โรงแรมแมวแล้วนะ ไม่ได้ทำตัวซ่าแล้ว หนูซ่าตรงไหนหนูซ่าตรงไหน บอกหน่อย เอาตรงไหนว่าหนูซ่า โอ้ย เงียบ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  เนี่ยเรียกแล้ว เรียกแล้ว โอ้ย เออไป